สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการตะลุยโอทอปค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยพาคุณผู้ชมมาอยู่ในตัวเมืองชลบุรีค่ะ
ใช่บริเวณตลาดเก่าหน้าเก๋งนี่เองที่ที่มีของกินมากมายหลากหลายเลยแต่วันนี้เรา
ใช่แล้วค่ะ อืม
สะดุดตาไงเออเจอร้านเบเกอรี่อยู่ตรงบริเวณหน้าเก๋ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเบเกอรี่ร้านเนี้ยเปิดมาเป็นสิบปีแล้วอืมแล้วก็มีเอ่อขนมปังเด่นๆอยู่อ่ามีชื่อมากเลยนั่นก็คือขนมปังกรอบ
อืม ค่ะ
อ่าก็จะมีหน้าเนยสด
แล้วก็หน้ากระเทียม
และ ใช่ขายดีมากๆเราเลยอยากรู้ไงว่าหน้าตามันเป็นยังไงรสชาติมันเป็นยังไงทำไมแบบถึงดังจังเลยอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ ใช่ เดี๋ยวอย่างงั้นนะคะ เราสองคนเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะพี่ต๊อบ
ป่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าของร้านเบเกอรี่พัดกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากให้พี่เนี่ยช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อเอ่อพี่ตานะคะ บุญตาเบาะคำค่ะ
อืม ก็คือเป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่ที่นี่อืม
ค่ะใช่ค่ะอือฮึ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากให้พี่เนี่ยเล่าถึงจุดเริ่มต้นหน่อยค่ะว่าเอ่อมาทำร้านเบเกอรี่แบบนี้ได้ได้ยังไงเอ่ย
เอ่อตอนแรกเลยนะคะ ตอนแรกก็ทำเป็นทำที่บ้านเนาะทำที่บ้านก่อน ก่อนที่จะมาทำเปิดร้านที่นี่ก็หลายปีแล้วล่ะ แล้วก็เลยมาเปิดที่หน้าเก๋งนี่
อืม ค่ะ แล้วก่อนที่จะมาทำร้านเบเกอรี่เนี่ยเราประกอบอาชีพอะไรมาก่อนนะคะ
อ่าก่อนหน้านั้นก็ทำที่บ้านเหมือนกัน
อ๋อก็คือทำขนม
อืมก็
ใช่
เค้กอยู่แล้ว
ทำอันนี้มาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือไปเรียนรู้สูตรอะไรกันมาจากไหนแล้วครับเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็มีไปไปเรียนที่แถวที่กรุงเทพเนาะมันมีหลายที่เอ่อเรียนแต่งหน้าเค้กทำเค้กอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
เออ
อืม
ชอบทำเบเกอรี่อยู่แล้วด้วย
ค่ะ
ใช่ชอบค่ะมันเป็นศิลปะด้วยใช่
ก็เลยเอามาเปิดมาเปิดร้านของตัวเองคิดค้นสูตรเอง
อ่า adapt ขึ้นมาจากที่เราเคย
อืม
อ๋อ
เรียนมา
ก็มีการดัดแปลงเรียนมาแบบนี้แล้วก็เอามาดัดแปลงว่า
ใช่ ใช่พี่
คนชลบุรีชอบกินแบบนี้มากกว่าอะไรประมาณอย่างนี้
ใช่รสชาติจะได้แบบเข้ากับ กลุ่มคนที่ที่ที่รักที่ที่กินของเรา
อืม
อืมอ่ะแล้วขนมที่ร้านเนี่ยมันมีอะไรบ้างเห็นมีเยอะแยะเลยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ใช่
ตัวที่ top สุดก็คือน่าจะเป็นปังกรอบ
อืม
กระเทียมกับเนย
อืม ข้างหน้านี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อืม
อยากถามว่าขนมปังกรอบของร้านเราที่บอกว่าเป็น signature เนี่ยแตกต่างจากร้านอื่นๆยังไงบ้างอะคะอันนี้
เริ่มแรกเราก็ทำเป็นขนมปังฝรั่งเศสนะคะอัน
ค่ะ
อืม
ยาวๆแล้วก็ แล้วก็เราก็เอามาหั่น หั่นเนี่ยเราใช้วิธีการหั่นมือ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันจะได้บางแล้วก็กรอบ
อ
อ
อ่า
ืม
ืม
แล้วก็มาผสมไส้ผสมไส้แล้วก็เอ่อทำให้มันมีรสรสชาติเข้มข้นไม่เหมือนร้านอื่นร้านอื่นอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
อืมใช่ใช่เพราะเห็นดูจากจากที่เห็นคือแผ่นมันบางมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบว่ารูปทรงจะไม่เหมือนร้านอื่นเลยมันร้านอื่นก็จะเป็นขนมปังธรรมดาก็จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะใช่
แต่อันนี้คือแบบเนี่ยให้ดูตัวอย่างเลย
อ่าหยิบออกมาได้เลย
ค่ะอันนี้ค่ะ
อ่าเป็นแผ่นลักษณะแบบเป็นวงรีอย่างนี้
เป็นวงรี
ค่ะมันรูปมีรูปแบบหลายอย่างค่ะ
อ่า ใช่เอ
<chuckles>
ใช่
อแล้วมันก็จะบางสังเกตได้เลยคือบางมากเออแล้วก็ถ้าแบบกัดเข้าไปก็คือแบบกรอบ
ใช่แล้วค่ะ
กรอบจริงแล้วตูสังเกตจากเนื้อข้างหน้าได้คือแบบ
เข้มข้น
เนื้อแน่นจริงแน่นแบบว่า
<chuckles>
<laughs> มองไม่เห็นแทบไม่เห็นเนื้อขนมปังแล้วอะคือมันแน่นจริง อืม ก็เลยแบบ สงสัยไงว่ามันทำอะไรทำจากอะไรเออที่แท้ก็ทำมาจากขนมปังฝรั่งเศส
ใช่เพราะว่าปกติแบบ ใช่เพราะปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าเออขนมปังกระเทียมหรือขนมปังเนยอะไรเงี้ยหน้าเนยสดอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นแผ่นหนาๆพอกัดเข้าไปก็จะแบบเป็นกลิ่นขนมปังแบบทั่วไป
อืม อืม
ค่ะ
แต่จะไม่แตกต่างจากที่อื่นยังไงเลย
เราจะใช้เอ่อกระเทียมสดมาปั่น
อืม
มาปั่นทำไส้เอง ส่วนผสมแล้วก็มีเนยอะไรพวกเนี้ยค่ะเนยน้ำตาลทำให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้น
อืม อืมก็
ลูกค้าเลยชอบ
ด้วยความที่ว่านิสัยคนชลบุรีอะเนาะชอบทานอะไร
อืม ใช่
ใช่ใช่
แบบจัดๆเออคือแบบสุดก็ต้องสุด
แต่ต้องบางด้วย
อ
ไปเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ืม
อืมอันนี้ก็เลยแบบตอบโจทย์มาก
ค่ะใช่
อือฮึ
เออ อ่ะแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาทานอ่ะเขาแบบเขาทานไปแล้วแล้วเขาพูดถึงตัวนี้ยังไงบ้าง เขาชอบไหม
เขาบอกว่ามันบางค่ะลูกค้าชอบในความบาง
เออ
อือฮึ
ชอบในความบางและรสชาติล่ะเขาชอบ
ความบางรสชาติก็จะเข้มข้นด้วย
อ
อ
อือฮึ
ืม
ืม
ค่ะแล้วอย่างในร้านเราเนี่ยนอกจากเป็นขนมปังกระเทียมแล้วนะคะยังมีเอ่อขนมอย่างอื่นอีกไหมคะที่แบบเอ่อเราทำเองแล้วก็คิดสูตรขึ้นมาเอง
แล้วก็มีขนมเค้กค่ะขนมเค้กเค้กนมสดเอ่อแล้วก็แต่งหน้าเค้ก
อืม
อ
คุกกี้บืราวนี่อันเนี้ย
ม เห็น
ก็เรียก
แล้วปรับ
ว่า
ได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเบเกอ
เปลี่ยนสูตร
ใช่
รี่ที่นี่รับทำหมดเลย
ค่ะใช่ค่ะทำทั้งขายปลีกแล้วก็ขายส่ง
อืม
อ๋
อืม
อือฮะ
ออ่ะถามถึงมี
แล้วก็สอนด้วย
อ่ะสอนด้วย
ค่ะมีสอนด้วยค่ะรับสอนด้วย
อ๋อดีจังเลยอ่าได้ตะกี้ได้ยินว่ามีการทำส่งอ่าส่งไปที่ไหนบ้างเยอะไหมฮะ
เออ ค่ะ มีทั้งกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลทั่วไป
อืมก็มีส่งส่งอย่างนี้คือส่งทุกวันเลยป่ะครับหรือว่า
ค่ะ ส่งทุกวันแล้วแต่ลูกค้ามีออเดอร์มาให้เรา
อืม
อื
อือฮะ
มค่ะแล้วย้อนไปเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าที่นี่นอกจากจะทำขนมขายแล้วยังมีรับสอนด้วยอ่าตอน
ค่ะ
อืม
นี้สอนยังไงบ้างคะเปิดยังไง
ค่ะ สอนทำเค้กคุกกี้บราวนี่ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเกี่ยวกับเบเกอรี่
แล้วก็เราก็ใช้สูตรหน้าร้านเลยสอนลูกค้าอือฮะ
อ๋อ อุ้ยไม่กลัวเขาเอาแบบไปเปิดแข่งกับเราเหรอ
ค่ะ เออใช่
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าอร่อยลูกค้าชอบเออ
<laughs>
ลูกค้าชอบค่ะ
<laughs> อันนี้เราการันตีด้วยอีกเสียงหนึ่ง
ค่ะ ถ้าเป็นสูตรสอนนี่เป็น
อืม
basic ทั่วไปเนาะอือฮึ
อืม
อืม
อย่างสอนของพี่เนี่ยค่ะเริ่มต้นตั้งแต่เอ่อสอนตั้งแต่ขั้นตอนไหนบ้างเอ่ย
ขั้นตอนแรกเลยนะตีแป้งสูตรวิธีตีแป้งขั้นตอนการทำจนเอาไปขายได้เลย
อืม อ
ลูกค้า
อืมื
ม
ต้องเอาไปขายได้เลยค่ะ
อืมอ่ะทีนี้ขอถามหน่อยเบเกอรี่ในร้านเห็นมีเยอะแยะมากมายเลยตัวไหนทำยากสุด
ทำเสร็จต้องขายได้เลย
ใช่
ตัวไหนทำยากสุดถ้าใช้ความเคยชินทำง่ายหมดทุกตัวเลยค่ะ
อุ้ยตาย
อืม
<laughs> ถ้าทำเมื่อความเคยชินนะคะ
<laughs> นี่ นี่ไงมืออาชีพไงทำมาหลายปีเขาก็จะมองว่ามันอื
ง่ายทุกตัวค่ะเราไม่ต้องดูสูตรเลยใช่
อืม
ค่ะ
ม
แล้วอย่างวัตถุดิบอะคะเราที่เราเลือกใช้เนี่ยเห็นบอกว่าเมื่อกี้ได้คุยไปสักนิดนึงที่บอกว่าวัตถุดิบที่เราใช้ต่างๆเนี่ยเป็นวัตถุดิบอย่างดีเลยเรามีการเลือกยังไงอะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะเอ่อวัตถุดิบ เราก็ต้องสั่งที่กรุงเทพ ตัวตัวบางอย่างเราก็สั่งที่กรุงเทพพวกกลิ่นพวกนี้เราต้องสั่งที่บริษัทที่กรุงเทพอือฮึ
อืม ก็คือเรียกว่าแบบทุกอย่างเนี่ย
อืม
ใช่ใช้ใช้เนยอย่างดีใช่ค่ะใช่
ถือว่าเป็นคุณภาพ
แต่ก็เลือกมาแล้วเนาะวัตถุดิบแต่ละอย่างว่ามันทำออกมาแล้วต้องได้ของเป็นคุณภาพขนาดนี้
ค่ะใช่
อื
อือฮึค่ะ
อืม
ม ค่ะแล้วจุดเด่นของเราอะค่ะที่ร้านเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงนี้ด้วย เอ่อเราแตกต่างจากร้านเบเกอรี่อื่นๆยังไงบ้างคะตรงนี้
อันนี้เป็นใจกลางเมืองเนาะลูกค้าก็มีมีสัญจรไปมาเยอะเออ
อืม
เป็นจุดสนใจมาตั้งนานแล้วนะตรงนี้อะค่ะอือฮึ
อื มก็เรียกว่าเราเนี่ยตั้งมาอย่างยาวนานเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ลืมถามไปเนาะว่าเอ้ยทำที่บ้านไปแล้วแล้วก็มาเปิดตรงหน้าร้านตรงเนี้ยเนี่ยเราเปิดตรงเนี้ยนานหรือยังคะ
ค่ะ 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 นานแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะหลายปีแล้ว
อืม
อืม
ถึงสิบปีไหม
ลูกค้าจำได้ประมาณสิบปีได้ไหม
โอ้ประมาณสิบปี
ค่ะใช่
อ้าวแล้วตั้งแต่เปิดมาทำทำเบเกอรี่มาเนี่ยเคยพบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมฮะในการทำเปิดร้านตรงนี้มีไหม
ลูกค้าจะทราบ ไม่มีนะ
ไม่มีเลยอุ้ยราบรื่นมาตลอดเลยเหรอ
ไม่มีนะ ลูกค้าชอบ
อ
อุ้ยโหดี
ถ้าลูกืค้าชอบลูกค้าจะติดตามเราเนาะ
ม
เออ
อืม ค่ะ
ลูกค้าจะมาเอง
แล้วลูกค้าเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกเลยที่ส่วนมากที่พี่แบบเออเป็นคนขายอยู่แล้วอยู่หน้าร้านอยู่แล้วจะเห็นตลอดว่าลูกค้าเนี่ยเข้ามาเนี่ยสินค้าไหนขายดีที่สุด
ค่ะ น่าจะเป็นปังกรอบเนาะ
อืม
ปังกรอบเลย
ลูกค้าจะชอบค่ะ
อืม
บางทีก็จะมาสั่งล่วงหน้าไว้ก่อนใช่ค่ะใช่ปังกรอบเนยกระเทียมอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้เลยใช่ไหม อืมตัวปังกรอบนี่คือมีมีกี่รสนะฮะ
มีสองรส
มีสองรสก็จะมีเนยกับกระเทียมใช่ไหม
ใช่ค่ะเนยน้ำตาล
อ่ะแล้วระหว่างเนยกับกระเทียมนี่คืออันไหน เจ๋งกว่ากัน
สูสีค่ะแต่กระเทียมจะเข้มข้นกว่า
อ๋อ
อ่าเนยน้ำตาลก็จะเป็นแบบเนยน้ำตาลนะ
อืม ผมสังเกตในตู้มีอย่างอื่นอีกมีเค้กมีช็อกหน้านิ่ม
ฮะ มีเค้กค่ะ ใช่ค่ะ
เค้กนี่คือก็ทำเองเหมือนกัน
เค้กทำเองทุกตัวเลยค่ะอือฮะ
อืมผมเคยได้ทานนะตัวเอ่อ ตัวนมสดอ่าเค้กนมสดอร่อยมากหอมมาก
ค่ะ ค่ะ
เอออันนี้คือหืม คิดค้นเองด้วยหรือเปล่าสูตร
อันนี้ก็มันมันก็ปรับเปลี่ยนสูตรมาเรื่อยๆนะคะใช่ค่ะเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะ
อะแดปมาเหมือนกันใช่ไหมครับอืม ครับและอยากทราบว่าในอนาคตอะมีแผนแบบว่าอยากจะปรับเปลี่ยนอยากจะพัฒนาแบบว่าสินค้าของเราในร้านบ้างไหมฮะตัวไหน
อ่ามีตัวหนึ่งนะพี่อยากเปลี่ยนเป็นเป็นแพ็กเกจในการใส่
อืม ตัวไหนเอ่ย
เพื่อให้สะดวกในการรับประทานของลูกค้าได้ง่ายขึ้น
อืม
ค่ะ
ก็คือเอ่อตัวปังกรอบนี่ค่ะอยากทำเป็นใช่ค่ะ
อ๋อตัวนี้เลยตัวที่เป็นเด่นของร้านนี่เอง
ใช่
อืมเพราะอะไรฮะทำไมถึงอยากเปลี่ยน
เวลาเราขนส่งไปต่างจังหวัดมันจะได้ไม่เกิดการแตก
อ๋อ
อือฮะแตกขึ้น
อ๋อด้วยความบางของมัน
ใช่ค่ะใช่
คือเราก็ต้องเข้าใจเนาะของมันอร่อยอ่ะมันก็ต้องแบบทำออกมาให้มันบางแล้วก็หน้าแบบว่าเข้มข้น
อ่าฮะ ลูกค้าจะได้แถค่ะ
ทีนี้พอมันบางมันก็แบบว่าหักง่ายนิดนึง
ค่ะ
มันมีความกรอบไง
อือฮะ มันมีค่ะมันสะดวกกับการทานของลูกค้าด้วยอือฮะ
เออ อืมแล้วพอเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจใหม่ก็อาจจะแบบว่าทานง่ายขึ้นหยิบง่ายอืมเคลื่อนย้ายสะดวกไม่แตก
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ อือฮึ อือฮึ
อันนี้ก็ดีน่าสนใจ
ใช่อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของการปรับเปลี่ยน
อืม
อือฮึ
ค่ะก็ทราบมาว่าที่นี่นะคะนอกจากจะทำขนมขายในร้านแล้วก็ส่งออกไปแล้วแล้วยังรู้มาว่าอ่าที่นี่รับจัดเบรกด้วยอยากให้เล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะมีลูกค้ารับเอ่อสั่งเนาะสั่งเอ่อจัดเบรกเอ่อนอกสถานที่
อืม
แล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการขนมอะไร
อืม
อ
อือฮะ
ื
อืม
ม
เราทำให้ทุกอย่างเลย
อุ๊ยแล้วรับรับอย่างเวลาจัดเบรกมันก็ต้องเยอะอะสิก็ต้อง
อ่าฮะค่ะ
ใช่
แบบทำเป็นชุดๆเป็นเซตๆไป
ค่ะ เป็นชุดเป็นจำนวนค่ะ
แล้วรับได้เยอะสูงสูงสุดได้แค่ไหนอะ
ร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ลูกค้า
อ๋อก็เยอะอยู่นะร้อยสองร้อยถ้าทำกันกี่คนครับเนี่ย
อ่าฮะ ค่ะ อ่ะสองคนค่ะ
สองค
โอ้โ
ค่ะ
นโอ้โหเก่งเนาะ
ฮ
อือฮะ
ใช่ทำแค่สองคนแต่ว่าทำได้ถึงสองร้อยชุดเนี่ย
เออ อือหือ
แล้วสำหรับเอ่อถ้าอยากมาสั่งเนี่ยต้องมีเวลช่วงเวลาไหมคะว่าแบบเฮ้ยต้องสั่งล่วงหน้าหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
ค่ะต้องสั่งล่วงหน้าสักสามสี่วันนะ
อ
อ่า
อ่าถึงทำไม่ทัน
ืม
สามสี่วันก็จัดให้ได้
ค่ะ แต่ว่าลูกค่ะ
อ่ะใครที่แบบว่ามีสัมมนาเป็นคนจัดสัมมนาจัดประชุมอยากจะจัดเบรดอะไรก็ติดต่อพี่เข้ามาได้แนะนำเลยว่าที่เนี่ย
ค่ะ
ของกินอร่อยทุกอย่าง
ใช่แล้วค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ค่ะเรียกว่านะคะก็ได้เอ่อมีประสบการณ์การทำขนมเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วก็สูตรทุกอย่างเนี่ยก็ได้มาแบบปรับปรุงปรับเปลี่ยนเองทุกอย่างนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เนี่ยอยากให้พี่ตาเนี่ยช่วยฝากเอ่อร้านหน่อยค่ะว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนชื่อร้านอะไรแล้วก็คนที่สนใจเนี่ยอยากจะมาซื้อหาขนมเอ่อ
อืม
ปังกรอบต่างๆหรือเค้กต่างๆเนี่ยเออ
อืมเบอร์โทรเบอร์โทรอะไรอย่างงี้อืม
ค่ะบอกได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วก็เอ่อติดตามเรานะคะอยู่ที่อยู่ที่หน้าเก๋งจะมีปังกรอบมีเค้ก มีมีเค้กหลายอย่างหลายตัว มีปังกรอบเนยปังกรอบปังกรอบกระเทียมค่ะโทรมาเอ่อสั่งสั่งได้ค่ะอือฮึ
อย่างร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนเอ่ยที่หาง่ายเลยมองเห็นง่ายๆเลย
ตอนนี้อยู่ตรงหน้าเก๋งนะ ก่อนถึงแบงก์กสิกรห้าสิบเมตรค่ะ
อืม
อืมมองหาไม่ยากเนาะถ้ามาจากอ่ะสมมติมาจากตรงหน้าศาลก็ร้านจะอยู่ขวามือ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ให้มองขวา
ค่ะ
อืม
มือไว้ก่อนถึงป้ายหน้าเก๋ง
มีมีเบอร์โทรไหมครับเกิดใครหาไม่เจอ
ค่ะศูนย์แปดหนึ่งค่ะศูนย์แปดหนึ่งสี่สี่สองแปดศูนย์ห้าเจ็ดค่ะ
อืมถ้ามาไม่ถูกก็โทรหาคุณ
อืม
โทรหาได้
พี่ได้
ใช
เลยค่ะ
อืมหรือ่จะโทรสั่งไว้ล่วงหน้าก็ได้ว่าจะเอาอะไรก็คุณ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พี่จัดให้
ใช่ค่ะ
เพราะ
ได้เลย
ได้ค่ะ
ว่าที่นี่เนี่ยมีแบบหลายอย่างให้เลือก
ใช่
รับประทานกันเลย ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ตามากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับและสัปดาห์หน้านะครับจะไปตะลุยที่ไหนนั้นไปติดตามกันได้นะครับส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ